เหรียญที่ปลุกเสกนานถึง แปด พรรษาเต็มๆ เหรียญยันต์ดวงหลวงปู่ดู่ ย้อนกลับไปช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นี่คือช่วงเวลาที่เหรียญยันต์ดวงหลวงปู่ดู่ถือกำเนิดขึ้นมา ดวงของหลวงปู่ถูกผูกโดยโหรชื่ออำนวย และโหรท่านนี้ยืนยันเลยว่า ดวงนี้มีมหาอุดหลายตัว เป็นดวงของผู้มีบุญ ความศักดิ์สิทธิ์ยังไม่หมดแค่นั้น ก่อนจะปั๊มเป็นเหรียญ หลวงปู่ดู่ท่านได้นำแผ่นทองแดงมารีดเป็นแผ่น และอธิษฐานจิตปลุกเสกเป็นชนวน เพื่อนำไปผสมตอนหลอมโลหะ ในวันพิธีหลอมโลหะอันศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่ดู่ท่านอธิษฐานจิตส่งกำลังไปช่วยครอบวิมานแก้วในตอนหลอม มีพระสงฆ์จากวัดสแกแปดรูป และวัดหัวกระบือหนึ่งรูปมาร่วมสวดชยันโตเพิ่มความขลัง แล้วหลวงปู่ก็ทำการปลุกเสกเหรียญทองแดงส่วนหนึ่งแจกจ่ายให้กับผู้ร่วมทำบุญไป แต่ที่เหลือท่านเก็บไว้ในกุฏิใส่ถังใส่ปี๊บปลุกเสกเรื่อยมานานถึง แปด พรรษา ใช่ครับ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยาวไปจนถึงปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เลยทีเดียว เหรียญยันต์ดวงรุ่นนี้เนื้อทองคำมีแค่ สิบหก เหรียญ เนื้อเงิน สองร้อย เหรียญ และเนื้อทองแดง สองหมื่น เหรียญ เป็นไงครับ ทั้งประวัติที่มา วิธีการสร้าง และการปลุกเสกที่ไม่ธรรมดา ทำให้เหรียญยันต์ดวงหลวงปู่ดู่เป็นที่ต้องการ และมีพุทธคุณที่สุดยอดจริงๆ